วันนี้กับช่อง kaohom to p channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวทอดที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราจะทำเป็นเกี๊ยวทอดห่อไส้กรอกค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำทั้งหมดสามลายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำลายแรกก่อนนะคะ ลายแรกที่เราจะทำก็คือลายปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องวางไส้กรอกไว้บนแผ่นเกี๊ยวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกรีดแบบนี้เลยค่ะ กรีดให้เกือบถึงไส้กรอกนะคะ กรีดเป็นกลีบๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงปลายเกี๊ยวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ พอกรีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทาน้ำค่ะ ไว้ตรงตรงที่เรากรีดนะคะ พออย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็จะพันค่ะ พันแบบนี้นะคะ พันไว้ พันตัวไส้กรอกไปค่ะ มันก็เริ่มเริ่มเหมือนปลาแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าไปก็ไปร้องเพลงตามร้านอาหารกัน
นี่นะคะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ มันก็จะถึงตรงหางแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะกรีดหางให้เหมือนปลาค่ะ กรีดอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปลาแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำปลาหมึกเลยนะคะ นี่นะคะ ปลาหมึกก็ทำเหมือนปลาเลยค่ะ วางไส้กรอกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กรีดเหมือนเดิมเลยค่ะ กรีดอีกฝั่งเหมือนกันค่ะ
ปรับกันได้
แล้วก็ทาน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทาไปนะคะ ตรงขอบๆค่ะ แต่ระวังขาดนะคะ แล้วก็พันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วตรงหางนะคะ เราก็จะกรีดไม่เหมือนปลา เราจะกรีดเป็นสามแฉกค่ะ เอาออกมา แล้วก็ทำอีกแฉกหนึ่งตรงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แค่นี้ได้เราก็ได้ปลาหมึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกหลายๆตัวแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราทำปลาหมึกกับปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดอย่างละสี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำลายต่อไปกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำเป็นเส้นๆนะคะ เหมือนเวลาที่กินกับโจ๊กนะคะ มันก็จะเป็นเส้นๆกรอบๆน่ากินค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ มันทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวทำอีกอันนึงนะคะ
พ่อนั่นไปมาเลย เดี๋ยวให้ม้ามาหาลูก
นี่นะคะเราได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพอทำได้เยอะๆ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราทำตัวที่เป็นเส้นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการทอดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้กระทะอันนี้นะคะ ในการทอดนะคะ นี่นะคะของที่เราจะเอาไว้ทอดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะเราจะใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมตัวปลานะคะ นี่นะคะ เราก็จะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ วิธีเช็คนะคะ เราก็เอาตะเกียบจิ้มลงไปนะคะ นี่นะ อันนี้ยังไม่ร้อนนะคะ ถ้าเวลาน้ำมันร้อนนะคะ ตะเกียบมันก็จะมีฟองฟูๆนะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนเราก็จะไปทอดกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้ำมันของเราร้อนแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็ถึงขั้นตอนในการทอดแล้วนะคะ ทอดเลย นี่นะ เวลาทอดนะคะ เราก็จะพลิกไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะ ถ้ามีน้ำอยู่ไม่ควรมาอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่าน้ำมันอาจจะกระเด็นได้ค่ะ ขั้นตอนนี้ควรให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพอสุกทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปรับประทานกันเลยค่ะ นี่นะคะ เกี๊ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ ค่ะ
บอกว่าเน้นรีดอัดอยู่เปล่า
อืม กรอบอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะ กรอบมากค่ะ เกี๊ยวนะคะ รสชาติมันก็แบบกรอบๆ หอมอร่อยมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ